สวัสดีครับ Gogiman Classic Car ครับ จาก EP ที่แล้วพาไปซื้อเวสป้าเกียร์มือครับ ผ่านไป1เดือน เรามาดูกันนะครับว่าเราทำอะไรไปกับมันแล้วบ้างนะครับ1คันนี้เป็นทะเบียนกรุงเทพครับ เลขหมวดเดิม เราเลยเอาไปโอนที่กรุงเทพนะครับ ใช้เวลาโอน1วันในการโอนครับ เราเอาเข้าไปโอนที่ขนส่งกรุงเทพเลยนะครับ คันนี้ที่ได้คือเลขทะเบียนหมวดเดิม แล้วก็โครงเลขโครงนะครับ อยู่ตำแหน่งเดิม นี่นะครับ เลขโครงอยู่ตำแหน่งเดิมครับ อยู่ท้ายเครื่องนะครับ หลังจากที่เราโอนเสร็จ เราเอาเข้ามาเก็บรายละเอียดนะครับทำความสะอาดเครื่องทำความสะอาดตัวรถ แล้วก็ไล่เปลี่ยนอะไหล่ที่เราคิดว่ามันไม่สวยนะครับ คือเราถอดพัดลมฝาครอบพัดลมนะครับ ไปชุบกับฝาเกียร์ครับ ไปชุบ หัวรางเราเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าของเดิมมันลอกนะครับ เราเปลี่ยนใหม่ ฝาครอบโช้คหน้าเราส่งไปชุบนะครับ แล้วก็สปริงตัวนี้กับโช้คเราเปลี่ยนใหม่ครับ ฝาครอบแต่ ตรงนี้ก็เราก็เปลี่ยนฝาครอบแต่ใหม่นะครับ เพื่อให้เงา โคมไฟหน้าตอนมาเป็นสนิมครับ เราไม่ได้ทำการขัดนะครับ เราเปลี่ยนใหม่เลย มือเบรกมือคลัตช์เราเปลี่ยนให้ดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่าของเก่ามันหักมา สภาพโดยรวมรถสวยครับ มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้จากทางเพจเรานะครับ Gogiman Classic Car ครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับ